ไอ้ดำนางสารา
อึ้ง
เนี่ยอันนั้นซื้อเลยที่ทิ้งบอก ครบหรือบอก
เรียบร้อย โอ้โห อู้ จ๋า ไปกินข้าวหลามอยู่นิดนึง เสียงท้องร้อง เป็นตาย่านด้วยว่ะ ของใคร ไอ้ปุ๊ ของใหญ่ วิ่งรออยู่ คนละพวง
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปารินาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมาโคอายะมิตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชยชยปารินาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมาโค ภยนิจโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สกาเลนะชยชยปาริจิตนาคราชมหาลังปสิทธิเมนะมาโทภยนิจโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ก็สาธุสาธุนะคะ ท่านปู่ปาริจิตนาคราชอยู่ที่สอง แม่แสนปู่แสนปู่ย่านาสองพี่น้อง วันนี้ป้าคำใสกับปู่ปาริจิตมาเป็นสะพานให้ คุณ
นี่เป็น เป็นหอพระนะคะ เป็นหอพระที่เราที่ ลุงแล้วก็ทีมงานทำนะคะทุกคนอันนี้ปูกระเบื้องแล้วปูกระเบื้องแล้วนะคะแต่ยังไม่เสร็จ หลังคาต้องใส่ฝ้าแล้วก็ใส่ใส่ด้านบนอีกนะคะ ใส่ลายกระหนก
ที่อยู่ตรงไหน
อันนี้ปู่ปาริจิตนะคะ
คนปูอยู่บนบ่
ไม่ทุบนะ ที่เที่ยวมาพาดูคือ
สุ
ไม่ได้ทุบนะคะคนจะย้ายมันจะเป็น
สุ ภากร
มีจำปาดง ไม่ทุบ
ปึกขาวนะคะสุสุภา
ด้านหน้า
สุภา
นี่เป็นร้านกาแฟจำลองของเรา
กร ปึกขาว สุ
ถ้าใครมาก็ทานกาแฟได้
ภากรปึกขาวนะคะก็
ข้างหน้านะไม่ทุบนะ
มาแก้บนนะคะ เนื่องจากที่วันนั้นอยู่ดีๆก็นั่งพัก
นี่คือปู่ปาริจิตนาคราช หน้าผากมาตรฐานนอกสันวะ
สลบไปเลยนะคะ ก็เลยเอาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่า
อะไรก็บอกเต็มหน้าผากไปเนาะแต่ผ้าทาแป้งกันนะ
ช่วยไม่ได้ ก็เลยบอกว่า
ไม่ต้องทาแป้งค่ะ
ถ้านั้นก็ปั๊มหัวใจเขาหน่อย
แป้ง
ก็เลย
แต่เราไม่ได้ทาให้ดูนะ
คุณแม่นะคะ
จะเป็นเรื่องใหญ่
คุณยายเนาะ
เราทาแบบลับๆส่วนที่ด้านหน้า
คุณยายเขาก็เลยขอพรจากปู่นะคะว่าให้ช่วย
ด้านหน้า ที่ปู่ปาริจิต
หลานด้วย ถ้าหายป่วย
ผมไม่ไหว้อิฐไหว้ปูน
ก็จะมาถวายนางรำ
ก็แล้วแต่ค่ะนะคะ แล้วแต่ความคิดเนาะ
เก้าคน ก็เลยหมอใหญ่ก็เลยว่าเอาลองดูก็ได้ก็ปั๊มหัวใจนะคะแล้วก็
ระวังนะแล้วแล้วในบ้านเนี่ยในบ้านมีมี ในบ้านมีนั่นพระไหม
หายคืนมา
ในบ้านมีพระเวลาไหว้พระก็ต้องไหว้กำแพงเหมือนกันแหละ
เหมือนเก่านะคะ ก็เลยมาถวายนางรำเก้าคน
ถ้าคิดอย่างนั้นน่ะ กำแพงทำไม้ทำด้วยไม้
เข้าโรงพยาบาลวันที่แปดนะคะ ออกมาก็คือวันที่สิบ ก็อยู่ไม่นานนะคะ หมอก็บอกว่าหายปกติแล้วนะคะไม่มีอะไรแทรกซ้อนนะคะ
มีนาค ประจำวันเกิดนะคะทุกคน ทั้งแปด แปดต้นนะคะแปดวัน
ก็เลย ให้กลับมา
วันพุธกลางคืนด้วย
เข้าโรงพยาบาลวันที่แปด
ในศาลาองค์จำลอง
ออกมาวันที่สิบกรกฎาคมสองพันหกสิบนะคะ
ศาลาองค์จำลอง นะคะ
ก็สาธุสาธุ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
แต่เขาจะไหว้กำแพงก็พูดตรงนั้นแหละเพราะว่า
ป้าคำใสจะมาแก้บนนางรำเก้าคนผลไม้เก้าอย่างนะคะ
เมื่อกี้คนบอกคนเมื่อกี้บอกว่าไม่ไหว้อิฐไหว้ปูน แน่ใจนะ นะคะทุกคน
ก็มีขวดพวงมาลัย
พระหลายๆที่เนี่ย
พวงแล้วก็
เขาสร้างด้วยอะไรเราไม่รู้หรอกนะ
มีดอกไม้อีกนะคะตามองค์
ใช่ไหมล่ะมันต้องมีบ้างแหละเป็นอิฐเป็นปูนอ่ะคุณก็ไปสร้างเหมือนกัน
ของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราชรับรู้รับทราบนะคะแล้วก็
ใช่ไหมล่ะพระใหญ่ๆอ่ะ ท่านก็ ทำมาเหมือนเรานี่แหละก็ปูนอ่ะทุกคนแต่ด้วยความศรัทธา
ท่านปู่แม่ตะวันแม่แสงปู่แสนนางเจ้านางสองพี่น้อง
เข้าใจไหม
ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในนาลุงพลลุงที่
เออ เปิดโลกทัศน์ให้มันกว้างหน่อยค่อยก็มีความรู้เหมือนกันเด้ใช่ไหมมีความรู้
เป็นดินเป็นน้ำเป็นหญ้
พระใหญ่ๆที่ตั้งอยู่แต่ละคนที่ไปกราบไปไหว้ ก็สร้างแค่นั้นแหละแต่ว่ามีคนศรัทธามีคนไหว้ มันก็มี ความเขาเรียกว่าอะไรความขลังของเพื่อนอยู่แล้วแหละก็มีคนไหว้คนศรัทธา จังหวัดไหนคะสกลนครค่ะ นี่เตรียมงานรำรำแก้บน นะคะรำแก้บน จะมีทุกวัน ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านลำโพงของเรา ให้เปิดเพลง โอ้ยตกใจเบิด ว่ามันเสียงยังระเบิด ไม่ได้เปิดเพลงที่ไหน ถอยมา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  ไม่ได้เปิดเพลง เปรี้ยว
แม่จำรัสอ่อนศรีนะคะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวของ ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
ไม่ได้มาบอกแล้ว
สาธุ
ผมบอกแล้ว
โอ้เดี๋ยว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 
เพราะว่าคนที่ปั๊บตะกร้าขายเลย ว่าเปิดเพลงว่าเป็นเลยพี่น้องเลยว่ะ เออ เป็นข้างล่างหมดแล้วว่ะ เพื่อนเพี้ยนเหรอคะเต้นเต้นล่างเพื่อนเพี้ยน
แปดนาที มาป้าที่บ้านมาเร็ว
บ้านป้าแตนเหรอคะจ้า เดี๋ยวท่านรำเสร็จบ้านเราก็จะพาแม่หา แม่วันเที่ยว
อยู่ข้างผู้ชายอยู่ข้างผู้หญิงอยู่ข้าง แม่จะอยู่นี่บอก
บอ
ไม่ถ้าไม่อยู่นี่หนูจะลง
ลูกหนึ่งจะผัวบ่มี ลูกหนึ่งจะผัวบ่มี ใจมันไหนดู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชคุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทา ลูกกกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองพระนาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนีกกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยหมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยทำนำเด้อ รวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มา ลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมนอบพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
เอากี่เพลงสามเพลงบอก สามเพลงนะคะทุกคน ก็ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงปู่ปริจิตรนะทั้งหมดสามเพลงนี้เราจะรำทุกวันเลยนะคะ แยก เอาทั้งหมดสามเพลงแล้วกัน
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสาม อยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมส่งเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ปุ๊รีบไปแล้วปุ๊ ปุ๊รีบไปแล้ว พญานาคหนีท้อง โอ้กลัวมากเลยอ่ะ โอ้โห มันเสียงดังขนาดนั้นเลยอ่ะ
ผู้ใดห้องไผล่ะ
มันร้องดังมากเลย
ลูกเคยได้ยินไหม พยาธิในตัวค่อยนะมันร้องยังไงรู้ไหม